เสริมประสบการณ์ชีวิต
สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต
ส่วนผู้หญิงมีสรนสร้างเสริมลักษณะนิสัย
สร้างเสริมลักษณะสุนิสัย
นึกว่าสารแหน่
เอ้าพวกคุณ
ไม่เคยเรียนเหรอแม่
ไม่เคยเรียนเหรอสปชกพอสรน
มี
เออ
ไม่มีละมั้งยุคนี้อะ
แม่เจี๊ยบบอกสารแหน่
สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต
เอาจริงไหมทุกคนจริงไหม
ไม่มีเรียนแล้วเหรอ
ใครที่เกิดยุค90ใช่
มั่วมากเราเกิดเรา
พวกอัน นั่นไง
ไม่เคยเรียน
ไม่มีแล้ว
จริงๆลูกอันตี้หลานอันตี้อันตี้ปล่อยนะคะ มูเจ้าบ่แม่นว่ามูข่อยกีดกันนางบีครอบครัวกีดกันผู้หญิงกีดกันลูกหลานไม่ให้มีความรักโนค่ะไม่เคยกีดกันเพราะว่าพวกฉันก็เคยมีความรักมาก่อนเหมือนกัน เรื่องอะไรจะกีดกันอันไหนดีไม่ดีเราแค่บอกแค่เตือนถ้าเขาไม่ฟังเราก็ปล่อยเขาไปเป็นสปช ส่วนผู้หญิงนะคะที่จะมารัก ก็ต้องมีสรน สรนที่ดี จริงไหม
เดี๋ยวเขาก็บอกคนไหนไม่สารแหน่ก็เข้ามาเป็นสบาย
นะคะ ไม่ต้องแอปนะทุกคนนะความรักนะมันไม่ต้องใช้แอปเหมือนโทรศัพท์หรอก นะคะ มันเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด ถ้ามึงจะรักกูมึงต้องรักในสิ่งที่กูเป็น
เยอะ
อย่างนี้ นะจ๊ะทุกคนบ่ต้องไปตัวไปแอบว่าให้กูดีจังสั้นกูดีจังสิบ่ต้องนั่นเหมือนอีบีนี่ขี้เมา
เออ
ไอสติ๊กมาเจอก็ตอนเมา จนมันรับได้จนทุกวันมันมีลูกด้วยกันนี่ จริงๆไม่ต้องแอป เหมือนอันตี้ไงหน้าตาดีทั้งในจอและนอกจออันตี้ไม่ได้แอป
เขาไปแล้วเขาออกไปแล้ว
จริงๆทุกคน
แล้ว
ปล่อยให้ล้านไปนะคะคำพูดบางคำเนาะมันอาจจะทำให้การตัดต่อการเรียบเรียงนะมันผิดพลาดทุกคนนะจำไว้ เรา
วัด
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงๆ
มึงไปตักข้าวเถอะไปกูขอร้องตอนเย็นค่อยไลฟ์ไป
ไม่ไปตากวันนี้กูจะพูดไปมึงไปกินเหล้าไปทั้งนั้นเดี๋ยวกูจะพูดเอง
ยา ยาจุดประกาย
จริงทุกคน
เอ้ยเนาะ
จะมาแอปอัพเพื่ออะไรเกิดมาครั้งเดียวในชีวิตทำความดีไปใช้ชีวิตให้มีความสุขไปในต้นฉบับต้นแบบของตัวเองชอบแบบไหนทำแบบนั้น
ก็เขาชอบแบบนั้นไง
ชอบแบบนั้นแล้วมันเดือดร้อนคนอื่นไหมถ้าชอบแบบนั้นน่ะคุณต้องอย่าตัวหลานฉันก็พอ
ยาย
เข้าใจไหม
ยายนั่งยิ้ม
อย่าโกหก
ยายนั่ง
พูดความจริงถ้าเขารับในสิ่งที่เราเคยเป็นได้เขาต้องรับเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างอดีตนะมันกลับไปแก้ไขไม่ได้หรอกแต่ทำปัจจุบันให้มันดี
โอ๊ย
เย้ อะไรมากมายเยอะ
ตัดมึงทำเบิงเด้อบัดนี้หลานสีสังมึงนำเด้อบัดนี้
สิสั่งกูจังไหนกูไม่ได้บอกหลานกูไม่ได้ด่าหลานกู
บอก
มันหักไผกูก็หักน้ำกูขอแค่คนที่หลานกูหักน่ะ เป็นคนดีอย่ามาหลอกไส้หลานกูอย่าว่าเอาหลานกูเป็นเครื่องมือ นะคะ อดีตเราไม่รู้อันตี้ไม่รู้นะว่าผู้หญิงคนนั้นดีหรือไม่ดี
แม่ ไหนอีก
นะคะ
ครบแล้วค่ะจบแล้ว 1,000หนู
1,000 อ๋อ
แต่ทำปัจจุบันให้มันดี
เขียนหมดแล้ว เดี๋ยวรอแม่บีทำรางวัลพิเศษ
นะคะ แค่เราซื่อสัตย์ต่อกันสำนั่นแหละความรัก สวยขี้เรกูไม่ว่ารวยจนกูบ่ว่า
เดี๋ยวพี่หยิบให้
นะคะจนสามารถสร้างให้ตัวเองรวยขึ้นได้
อันนี้เสร็จแล้วแม่
นะคะไม่ดีก็ต้องปรับปรุงตัวเองให้ดีได้
โอ้ยตาเลี้ยงอยู่แต่ไข่หำแม่ก็ยังหัก
เนี่ยทุกคน
ช็อต feel ช็อต feel มาก
เหมือนทุกคนบอกห่วงหลานไหมห่วงไหมห่วงสิ ห่วงไหมห่วง
ช็อต feel มาก
ใครจะไม่ห่วง
อยากจะให้ยกไปดูแม่หน้าแม่แม่น่าขำ
แต่เราอยากให้แค่เราเตือนนะอันไหนดีอันนี้ไม่ดีนะลูกอันนี้ดีนะลูก เขารับรู้ เขาจะทำตามหรือไม่ทำตามมันก็เรื่องของเขาอีก นะคะถ้าเขาทำตามมันก็ดีแต่ถ้าเขาไม่ทำตามเราคือปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิตนะคะ
เหม็นอะไรอ่ะ เอามา แม่เหม็นมากอ่ะ
ที่เขาต้องการแต่ถ้ามันไม่ใช่สำหรับเขา เดี๋ยวเขาก็จะ กลับมา
แม่บีลืมเอาเสื้อขึ้นไปใช่ไหมเมื่อคืน
และเขาก็จะคิดได้ในคำพูดที่เราเคยเตือนเขาเอง
ซื้อเสื้อมาจากโลตัส
นะคะ
แขวนไว้อย่างดี
จริงนะคะทุกคนไม่ต้องไปต่อความยาวสาวความยืดอะไรหรอกนะคะ
ลืมหุ่นไล่กา
เพราะว่านางบีบางคนว่านางบีกีดกันลูกบ่ให้ลูกมาคนนั้นที่กีดกันหาที่แตกอย่างแค่แม่เตือนนะคะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนกลางคืนมันไม่เห็นอะไร
ไม่เป็นไร
เพราะว่าแม่ก็คือแม่ เขาก็มีประสบการณ์ก่อนลูกอยู่แล้ว
เออมาลุกมา
เขาก็ฮู้ว่าอันใดถืออันใดผิด แม่มันยังรู้จักความรักเลยแม่มันยัง
พี่หมวยรีด ก็ได้นะรีดมันเป็น
ได้กับพ่อมันจนได้มันนั้นจนมาได้บักสติ๊กอีกว่ามันไม่ได้เคี้ยวขนาด เบาๆนะนี่โอ้ได้ผัวทั่วโลกนะคะ ใช่ทุกคน เอ้าก็พูดอย่างนี้เหรอเนาะใครจะบอกว่าอุ้ยอีบีแอบเป็นเส้นมีผัวเดียวบ่แม่นค่ะผัวเดียวอยู่ไสคะ
พวกกูมิทโล
ผัวเมียทั่วโลกค่ะ ดีบ่ได้ไปมีผัวดาวอังคารพร้อม จริงทุกคนมันไม่ ได้ไปกีดกันอะไรหรอกฟังอันตี้นี่
Cut his hair.
ถ้ากีดกัน นะทุก
Bigger, I don't
ไอ้กระดาษนี้
คนนะ
know.
มัน
ถ้า นางบีกีดกันลูกนะไม่ปล่อยให้ลูกไปหาเขาหรอก
With uncle maybe.
นางบีไม่ซื้อตั๋วเครื่องบินให้ลูกไปหาเขาตั้งแต่แรกหรอกนี่มุเจ้าต้องเบิ้งคอนี่นะ นะคะ
อีหยังนี่มึงว่ายังบ่จบบ่มึงไป
กูว่าจบดอก
โอ้โอ้ระวัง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 
หนูต้อง แม็กแล้วใส่นี้ไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยให้แม่บีไปเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันปลิวหายลูกมันนับรางวัลมันนับไว้แล้ว
กูว่าจบดอก แต่
ระวัง
ว่าบางคนอาจสิเบิ้งคลิปบักออดว่า
เดี๋ยวค่อยให้แม่บีหยิบ
ออกมาบอกอย่างสั้นอย่างสี่โอ้ยทุกคน นะบักออดมันก็บ่ฮู้เรื่องหยังดอกมันอ่านภาษาไทยบ่ออก เนาะ
ยายขำ
เขาก็พูดตามความรู้สึกของเขา ตอนที่เขากำลังมีความรักนะทุกคนนะเหมือนอันตี้นะอันตี้มีความรักอันตี้ก็ แต่กูไม่ได้ หน้ามืดตามัวเด้ กูรักอยู่แต่กูไม่ได้หน้ามืดตามัว ว่ะ ไม่เป็นไรนะทุกคนปล่อยให้หลานไปมีสปชอย่างที่ว่าแหละแล้วก็บอกให้ผู้หญิงมีสลนก็แค่นั้นเอง นะคะรับได้ นะคะ
อันที่เขาว่ามันผู้ชาย
ถ้าเขาไม่ดี เขาอาจจะเคยไม่ดี หรือว่าเขาดีมาก่อน อนาคตอาจเขาจะได้กับออสตินและเขาปรับปรุงตัวเองในสิ่งที่ดีขึ้นอันนั้นมันก็เป็นเรื่องอนาคตนะคะ คนเราโมเมนว่าซัวสิซัวจนตาย มันก็มีแต่ว่าถ้าชั่วถ้าไม่ดีและปรับปรุงตัวเองมันก็ดีทุกคนว่าจริงไหม นี่แหละนะคะทุกคนปล่อยให้เขาไปมี
มึงสาวว้าว
เรียนรู้ไปไปกินเหล้าไป ปล่อย